ยาวคีวังกังระนียันติ อเนกะปริยาเยนะโคปนะเตนะภะคะวตาชานะตาปัตตาราตาสัมมาสัมพุทเทนะ สีลังสัมมดักขาตังสมาธิสัมมดักขาโตปัญญาสัมมดักขาตา ยาวะเดวตัสสะมดะนิมมดะนัสสะปิปาสะปินะยัสสะอาลายสะมุขาตัสสะวัตตุปเชตัสสะ ตัณหักขยสะเบียงรากาสะนิโรธัสสะนิบานาสะสะสิกิริยายะ ตัทธะสีละปริภาวิโตสมาธิมะภะโลโหติมหานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามะภะลาโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมาเดวะอาสเวหิวิมุจติ เสยาที่ดังกามาสวาภาวาสวะวิชาสวา ตัสมาติหเตอิมัสมิงตระคตัปปะเวดิเตธัมมวิเดเย สักจังอธิศีลสิกขาสิกขิตบะอธิจิตตสิกขาสิกขิตบะอธิปัญญาสิกขาสิกขิตบา ตัทธะอปมาเดนะสัมปาเดตบัง
อามะ ภันเต